พี่ ทำอะไรครับ
มาลักรถครับ
รถลักรถยังไงนี่มันจอดอยู่แถวนี้
ลักพาไปขายร้านเศษเหล็กครับเห็นก็เอามาจอดทิ้งไว้ใกล้ๆเขตเทศบาลใกล้ๆถังขยะเดี๋ยวรถถังขยะจะเอาไปแล้วผมก็เห็นว่า
เอานี่แล้วนี่
มันยังพอจะขายเป็นเศษเหล็กได้
รถรถอะไรครับเนี่ย
คาวาซากิรุ่น เร่งแสง
อ๋อแล้วอ๋อ มีกุญแจด้วยเลขไมล์เท่าไหร่ครับเนี่ย
แปดหมื่นกว่าครับ
โอ้โห
ของผมเมื่อก่อนผมใช้
นี่ยังขี่ได้เหรอพี่สภาพเนี้ย
มันไม่แน่ใจนะถังมันมันหนึ่งสองสามสี่ห้า
เอา
ด้านนี้ห้าด้านนี้หก
เอาเรื่องเหล็ก
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบรูพอดี
ครับ อุ้ย
รูรั่วถังมันสิบรูพอดี
เอาแล้วนี่เหล็กหักหมดแล้วนี่โช้คอะ
อะ
ตายน้ำมันรั่ว อืม ยาง ยางไป โอ้ นั่นแหละทำไมถึงก็เอามาทิ้งพี่นะ
ครับคาบูกลม
โอ้ฮะ
คาบูกลม
อ๋อรุ่นนี้
คาบูกลม
พาบูกลม
โชคหลังน่าจะแตกนะเพราะน้ำมันเยิ้มอยู่
อ๋อแตกหมด
<laughs> นี่ก็เรียกว่ารถเลยครับนี่
อ๋อ โอ้โหเอาละพี่น่าจะขายได้สักไหร่ครับเศษเหล็กแบบนี้
ถ้าถอดแยกแม็ก หน้าหลังน่าจะได้สักห้าร้อย
ครับ
แล้วก็เฟรมนี่ก็ช่างกิโลพลาสติกก็โลแปดบาท
ครับ
พลาสติกโลแปดบาท
ครับ
เหล็กโครงนี้กิโลละห้าบาทโลหะ
ครับ
ผมว่าตีๆแล้วรวมๆเต็มที่เลยไม่เกินสองพันทั้งคันเลย
ไม่เกินนะ
ครับไม่เกินสองพันบาทแต่ว่าดีกว่าปล่อยให้รถขยะเมานะผมบ้านอยู่ใกล้ๆกันเลย เดี๋ยวผมชำแหละดีกว่า ขาย
อย่างนี้ได้ไหมพี่ผม ผมเหมาพันแปด พี่ไม่ต้องเอาไปขายเดี๋ยวผมเอาไปขายเองพันแปด
เอาเอาพันแปดก็เอาดีผมไม่ต้องเหนื่อย
นะ ขอผมนะพี่นะ
ถือว่าครับครับ
เพราะว่ามันเศษเหล็กแบบนี้
เดี๋ยวผมเข็นไปเก็บไปทิ้งไว้ข้างบ้านก่อน
ได้ได้ครับเอาเอาเอาเข็นเลยครับพี่
โอ้รถใครวะเอามาทิ้งไว้
อืม
คนต้องมีเงินแล้วเขาเลยเอามาทิ้งไว้เนี่ย
ครับ
พันแปดก็พันแปดเอ้า ล้อก็ฝืด ไปไม่ค่อยรอด